สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตเป็นทางการนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า วันนี้ผมจะมารีวิว รีวิว เห็ดถ่านนะครับเห็ดถ่าน เพราะว่า มีข่าวนะครับมีข่าวออกมาว่ามีคนไปกินเห็ด ซึ่งไม่ใช่เห็ดถ่านแต่มันคล้ายเห็ดถ่าน แล้วบาดเจ็บล้มเสียชีวิตนะ วันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวแนะนำ เผื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนอยากจะไปเก็บเห็ดในป่า แต่ว่าไม่รู้ ถ้าห้าสิบห้าสิบ ห้ามเก็บนะครับ ถ้าไม่มั่นใจ อย่าเก็บมากินเป็นอันขาดเพราะว่า ชีวิตนะครับอาจถึงแก่ชีวิตได้ นี่คือเห็ดถ่านนะครับเห็ดถ่านจะมีอยู่ทั้งหมดสองชนิดนะครับเท่าที่ผมรู้มานะครับผม มีความรู้วิชาการไม่ใช่นะครับ ตั้งแต่จำความได้ พ่อกับแม่พากินเก็บมากิน นะครับ จนอายุจะห้าสิบปีแล้วนะครับเห็ดถ่านมีอยู่สองชนิด ชนิด ที่หนึ่งคือเห็ดถ่าน ดำ ชนิดที่สองเห็ดถ่านเลือดนะครับเห็ดถ่านดำใบขาว เท้าหรือว่าตรีนขาว สังเกตได้ง่ายๆนะครับนี่คือเห็ดถ่านดำนะฮะ ดอกจะใหญ่ เห็ดถ่านเลือดก็ใหญ่นะครับดอกใหญ่ พื้น พื้นพื้นท้องบ้านผมเรียกพื้นตรงพื้นนี่ จะเปราะนะแค่เราแตะนิดนึงก็จะแตกปึ๊บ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 แตกแล้วนะ นี่คือ เห็ดถ่านดำนะครับ เวลาเราตัด เขาจะมีสีดำตรงนี้นะครับ หน้าเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นี่คือเห็ดถ่านดำนะครับ แล้วเห็ดถ่านเลือดเป็นยังไงเห็ดถ่านเลือดนะฮะ เดี๋ยวผมจะเลือกดอกที่ หนุ่มๆนะครับ เห็ดถ่านเลือดนี่คือเราเวลาเราจับแล้วมันจะเป็นสีดำแต่เท้าหรือว่าตรีนของเขาจะขาวนะครับเวลาเราไปตัดในป่าหรือไปเก็บในป่า หน้าตา จะดำนะสังเกตสังเกตได้ง่ายๆนะครับอันนี้เห็ดถ่าน ดำ อันนี้เห็ดถ่านเลือดนะครับพื้นขาวแข้งขาวหรือว่าตรีนขาวเหมือนกันนะครับจะไม่ใช่ตรีนดำนะครับ ว่าง่ายนะตีนไม่ได้ดำ แต่ที่ผมเห็นเขาลงในข่าว หน้าเป็นแบบนี้ พื้นท้องหรือว่าใต้ท้องนี่ ทียิบเลยนะครับเขาเรียกว่าอันนี้มันมันจะห่างนะครับ ที่เพื่อนดูนะครับ เอ่อ อะไรนะร่องร่องร่องใบของเขานี่จะห่างอันนั้นถี่ยิบเลย แล้ว พื้นขาวแข้งดำ โดยที่เรายังไม่ได้ไปจับไปแตะไปต้อง ที่ที่เห็นในข่าวนะครับเห็นเขาว่าเห็ดถ่านเขาหลงคิดว่าเห็ดถ่านแล้วเก็บมา แล้วไม่กินเองด้วยเก็บมาแล้วเอาไปขาย เรียบร้อยสิครับคนที่เขาซื้อไปกินเขาก็คิดว่ามันเป็นเห็ดที่กินได้เพราะว่า จะเอาไปขายไหม ตายโคโลนะครับถ้าไม่มั่นใจ อย่าเก็บเป็นอันขาดนะครับมันจะมีเห็ดที่เหมือนกับเห็ดถ่าน เห็ดถ่านเลือดนี่แหละเหมือนกับเห็ดถ่านเลือดแต่ว่า พื้นตรงนี้จะขาวแต่แข้งเรายังไม่ได้จับเลยนะครับไปเห็นอยู่ในป่านั่นแหละครับ แข้งเรายังไม่ได้ไปแตะไปต้องจะเป็นสีดำแล้ว มันจะแน่นมาก มันจะแน่นมาก ขาของเขามันจะแน่นมาก มันไม่เหมือนกับเห็ดถ่านเลือดเห็ดถ่านเลือดนี่ นี่ดูดู ข้างในแกะดูขาข้างใน มันจะเป็นโหว่งเป็นโหว่หรือว่ามันจะกลวงหานา นะครับวิชาการนิดนึงนะครับพี่ๆเพื่อนเพราะว่าเห็นข่าวเขาออกมา เห็ดถ่านเลือดกับเห็ดถ่านดำ เนี่ยมีอยู่สองชนิดนะครับเนี่ย สามารถกินได้ครับทั้งสองชนิดนี้กินได้ ไม่เบื่อไม่เมาไม่ตายถ้าตายผมตายมานานแล้วครับผมตายตั้งนานแล้วตายตั้งแต่จำความได้แล้วถ้าตาย เพราะผมกินทุกปีนะครับเก็บเห็ดชนิดนี้มากินทุกปี แต่ถ้าใครไม่มั่นใจหรือว่าไม่ใช่เซียนเห็ด อย่าเก็บนะครับ ไม่มั่นใจอย่าเก็บถ้าไปกับเพื่อน ไปเก็บเห็ดกับเพื่อน เอามาให้เพื่อนดู นั่นคือวิธีที่หนึ่งนะครับถ้าเราไม่มั่นใจเอามาให้เพื่อนดูว่าเออนี่ใช่ไหมเห็นไหมนี่คือเห็ดถ่านเลือดเวลาเราหัก มันจะออกสีแดงๆก่อนที่มันจะเป็นสีดำ เขาถึงได้ฉายาว่าเห็ดถ่านเลือด นะครับมันจะเป็นอย่างนี้แต่เวลาเราหักใหม่ๆมันก็จะขาวแบบนี้ แต่เวลาปล่อยทิ้งไปนานๆมันจะออกสีแดงอย่างนี้ เขาถึงได้ฉายาว่าเห็ดถ่านเลือดและเป็นเห็ดดอกหนา แล้วมันจะมีรูกวงตรงตรงเท้าหรือว่าตีนเขานะครับแต่ถ้า ตีนตัน หรือว่าเท้าตัน อย่าเอามากินไปเด็ดขาดนะครับ หน้าดำอันนี้เขาเรียกว่าหน้าดำ ท้องขาวแข้งดำอย่าเอามากินเป็นเด็ดขาด แล้วตีนตัน อันนี้กวงนะครับแล้วเวลาเราแกะดูจะเป็นสีขาวแล้วพอพอเวลานานๆไปจะออกสีแดงเขาถึงได้ฉายาว่าเห็ดถ่านเลือด นี่แต่ถ้าเป็นเห็ดถ่านดำล่ะครับเห็ดถ่านดำจะเป็นอย่างนี้ แกะ ก็เป็นขาวแกะออกมาจะเป็นสีขาวเลยนี่ อันนี้ชัดเจนนะครับ จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยเนี่ย แล้วกลวงขาของเขาจะกลวงหรือว่าตรีนของเขาจะกลวงนะฮะ รอไปสักครู่สักพักเขาก็จะขึ้นสีดำนะครับ จะขึ้นสีดำ เขาถึงเป็นเห็ดถ่านดำดอกขาว อันนี้เห็ดถ่านธรรมดา เห็ดถ่านดำดอกขาว แต่เห็ดถ่านเลือดหน้าดำ แข้งขาว เวลาแกะ เท้ากลวง ข้างในกลวง แล้วจะมีสีแดงเหมือนสีเลือดออกมาหลังจากที่แกะไปประมาณหนึ่งนาที เขาถึงได้ใช้ยาเห็ดถ่านเลือดนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เอามาแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆ คนที่ยังไม่รู้จัก มันก็มีอีกหลายหลายชนิดนะครับ นี่ก็เป็นเห็ด น้ำหมากหรือว่าเห็ดแดงน้ำหมากนะฮะ อันนี้กินได้ครับ ปกติไม่ผิดไม่เมาไม่เบื่อ นี่คือเห็ดน้ำหมากหรือว่าเห็ดแดงน้ำหมาก พื้นท้องขาว แข้งขาว จะสังเกตได้เห็ดอะไรที่กินได้ข้างในจะกลวง ข้างในตรีนของเขาหรือว่าอ่าข้างในเท้าของเขา <laughs> เท้า พูดไทยไม่ค่อยถ่องนะค่อยนะนะ อันนี้เหมือนกัน อันนี้เขาเรียกเห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้งหรือบางคนก็หอมๆนั่นก็เห็ดไข่ นะเห็ดตะไคร่เนี่ย ข้างในเท้าของเขาจะกลวงนะฮะ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าตีนตัน หรือว่าตรงนี้แน่นเปี้ย อย่านำมากินนะครับ อันตรายถึงแก่ชีวิตได้ สิ่งที่สำคัญก็คือชีวิตเรานะครับ ถ้าเราเก็บมากินเองโอเค ลอง อันนี้ เห็ดก่อ เห็ดก่อเนี่ย เนี่ย มันจะเหมือนเหมือนฟองน้ำ แต่ถ้าเป็นเส้นแน่นๆยาวๆแล้วบีบเป็นเส้นออกมาอย่ากินเป็นเด็ดขาดนะ อันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับ อันนี้เห็ดก่อนะ แต่ที่ผมจะเน้นย้ำก็คือเห็ดถ่าน เพราะว่า มันมันมีคนเสียชีวิต เขาเข้าใจผิดคิดว่าเห็ดถ่านแล้วเก็บมาไม่กินนะครับ เก็บมาไปขาย เนี่ย แล้วคนที่กินตาย นะครับ ก็ แนะนำเป็นความรู้ ให้พี่ๆเพื่อนคนที่อยากจะเก็บเห็ดนะฮะ นี่เห็ดถ่านเนี่ยข้างในนี้จะกลวงนะจะเป็นคล้ายๆฟองน้ำแต่ถ้าเป็นเส้นถ้านอกจากเห็ดปวก นะครับเห็ดอย่างอื่นเป็นเห็ดดินเห็ดอะไรก็แล้วแต่ นอกจากเห็ดปวกเห็ดปวกโอเคหรือว่าเห็ดโคนมันจะเป็นเส้นยาวๆโอเคนั่นอร่อยกินได้แต่ถ้าเป็นเห็ดประเภทแบบนี้ เห็ดประเภทแบบนี้เห็ดถ่านเห็ดอะไรก็แล้วแต่ถ้าขาเป็นเส้นแบบไม่มีรูกวงข้างในเลย อันตราย เอาง่ายๆคิดง่ายๆถ้าไม่มั่นใจอย่าเก็บมากิน นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะฮะแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆได้รู้จักเห็ดถ่าน สองชนิดอันนี้เห็ดถ่านดำ กับเห็ดถ่านเลือดนะฮะเห็ดถ่านเลือดจะเป็นแบบนี้เห็นไหมนานๆไปหลังจากที่ขึ้นสีแดงแล้วเขาก็จะดำ นะประมาณนี้เริ่มดำเลยเห็นไหมเขาก็จะเริ่มดำแล้วนะ นี่หน้าเขาจะเป็นอย่างนี้ มันจะเหมือนกับเห็ดพิษนะฮะแต่คนที่ไม่รู้จักไม่แยกแยะว่าอะไรคือเห็ดพิษอะไรคือเห็ดไม่พิษเอามาเลยเอามากินเลยก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ไปอยู่ในกำแพงวัดประมาณนี้นะแต่บางคนก็ตกใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะ อีกตัวอย่างหนึ่งหน้าหน้านะเออนี่นี่นี่ดอกดอกนี้ ไปเห็นหน้าแบบด่างๆนี่นี่หน้าของเขาจะเป็นด่างๆประมาณนี้นี่นี่นี่ตัวนี้ชัดเจนกว่านะ นี่น่าจะเป็นอย่างนี้ บางคนก็ กลัวไม่กล้าเก็บมากินแต่ที่จริงเขาคือเห็ดถ่านเลือดนะครับนี่ เห็ดถ่านเลือดทำไมผมถึงรู้ว่าเป็นเห็ดถ่านเลือดนี่ แกะขาดูประมาณหนึ่งนาทีนะฮะแล้วเขาจะออกเป็นกลุ่ม เขาออกเป็นกลุ่มแล้วขาเขาจะเป็นเหมือนฟองน้ำ เอาง่ายๆเลยขาเขาเป็นเหมือนฟองน้ำขาเขาจะไม่เป็นเส้นยาวแบบแบบเห็ดโคลนไม่ใช่นะครับ อ่าถ้าเป็นเหมือนเห็ดโคลนนี่อย่าเอามากินไปเด็ดขาดนะฮะถ้าถ้าถ้าจะไปเก็บเห็ดถ่านนะครับถ้าเก็บเห็ดถ่านต้องเป็นประเภทนี้เห็นไหม รอสักครู่ประมาณหนึ่งนาทีก็จะขึ้นสีแดง เขาจะขึ้นสีแดงเลยนะครับมีเคยมีคอมเมนต์เข้าเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปช็อตของผม เขาบอกว่าเห็ดถ่านเขาบอกว่ามีพิษไม่ใช่เลย เห็ดคล้ายเห็ดถ่านมีพิษแต่เห็ดถ่านจริงๆอ่ะไม่มีพิษกินได้นี่เห็นไหมเริ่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 มสีแดงเลยไหม ทั้งๆที่หน้าเขาก็หน้าตาเขาจะเป็นเนี่ยคือไม่มีฝนลง มันก็เลยโดนแดด <laughs> หน้าก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็เป็นเห็ดถ่านเลือดนะครับเห็นไหมขึ้นสีแดงแล้วเริ่มขึ้นสีแดงแล้วเห็นไหมนะ กินได้ครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนึ่งล้างแล้วก็นึ่ง เอามากินโชว์เลยเอาสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปลงแค่นี้นะฮะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมแล้วก็ถ้า มีอะไรไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยอะไรก็พิมพ์เข้ามาทักทายได้นะครับขอบคุณมากมายขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บางครั้งผมก็มีสาระบางครั้งผมก็